สวัสดีครับ มาพบกับกันเช่นเคยครับผม ในช่วงเรือดีเรือดังครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาอยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีครับ เรือ อ่าใน จังหวัดอุบลครับผม หนึ่งก็คือเรือ ของบ้านคูเดื่อครับผม หรือหาดคูเดื่อนะครับ ที่ใครจะรู้ครับผม นี่ครับผมผมมาดูก็คือหลาย ๆ คนก็น่าจะรู้นะครับ ว่าถ้าอยู่ที่บ้านหาดคูเดื่อก็น่าจะ เรืออะไรครับผม เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมจะดู เดี๋ยวพาไปดูช่วงท้ายเรือก่อน ใครๆก็น่าจะเดาออกนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู กล้องอาจจะไม่นิ่งนะครับผม เพราะว่า ต้องเดินครับผมมือก็สั่นด้วย ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งครับฝากติดตามครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อ ก็มี นี่จะ เรือน่าจะจมจนช่วงน้ำท่วมครับ เพราะมี ดินทรายมีดินมีอะไร เยอะเลยครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ช่วงตามกาลเวลาครับผม โอเคแล้วผมจะพาทุกคนมาดูเรือ ที่นี่ครับก็คือเรือ ทานทานทาน ศรอุบลครับผม วันนี้ครับผมผมจะนำเสนอเรือศรอุบลครับห้าสิบห้าฝีพายจังหวัดอุบลราชธานีครับผม อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ก็จะเป็นตอนช่วงเย็นๆแล้วครับผม ศรอุบลครับห้าสิบห้าฝีพายแต่ก่อนจะเป็นกาบสีเหลืองนะครับผมเป็นเรือช่างหงวนช่างสงวนนะครับผมอันนี้เป็นช่างออสกาบสีแดงแล้ว ส่วนลำนี้คือสาวอุบลนะครับผม สาวอุบล ครับน่าเป็นเรือสี่สิบฝีพายส่วนสี่สิบฝีพายอีกลำนึงนะครับ เป็นเรือสอสิทธิธรรม โอเคครับผมส่วนลำนี้ใหญ่กึกเลย น่าจะเป็นเรือซ้อมนะครับผม ก็จะมีลำเล็กนู้น อีกนะครับผมก็จะมีเรือ สิบคนตรงนี้ครับผม มีเรือสิบคน เจ้าพ่อลืออำนาจนะครับผม ในเรือสิบคน เยอะเหมือนกันครับวัดนี้ ไม่มี และอีกลำหนึ่ง ก็จะเป็นเรือ ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ชื่อเรือว่าอะไร สาวสวยดวงแขครับผม ลำนี้มิสเตอร์ลี ลำนี้เรือสิบฝีพาย สิบฝีพายหรือสิบสอง สิบ สิบสองหรือเปล่าครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ไม่ได้มานานแล้ว สร้างบ้านขึ้นเยอะเลยครับ แต่ก่อนไม่มีบ้านเรือนนะครับ แถวนี้ ตอนที่ผมมาพักตอนนั้น มาแข่งเรือที่จังหวัดอุบลครับ มาพักที่นี่ครับ ศาลาตรงนี้เลย ครับผม อืม ศรอุบลครับ มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า พาไปดูเรือศรอุบลหน่อย ผมพามาแล้วครับผม จัดให้ครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามครับว่าลุ้นกันครับว่าผมจะพาทุกท่านไปดูเรืออะไรต่อนะครับผม อ่า อาจจะไม่ต่อเนื่องนะครับผม เพราะว่าผมก็ถ้าผมมีเวลา ผมก็จะมา พาทุกคนมาดูครับผม ถ้าผมไม่มีเวลาก็ได้แค่ผ่านครับ นี่ครับ เรือศรอุบลครับ ที่ทุกคนบอกเรือหาดคูเดื่อครับ เรือดีเรือดังจังหวัดอุบลราชธานีครับผม อืม ยาวเหยียดเลยครับ ห้าสิบห้าฝีพาย โอเคครับผม ถ้าใครชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เรือดีเรือดัง ผมก็ต้องขอ ลาแล้วนะครับ พร้อมกับ ภาพสวยๆครับผม มุมกล้องสวยๆ นะครับผม สลีเรือก็หญ้าขึ้นหมดแล้วครับ อืม โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยครับ ห้านาที หกนาที ถ้าใครดูจบก็ขอขอบพระคุณมากเลยครับ ถ้าใครดูไม่จบก็ขอโทษขออภัยครับ กล้องอาจจะสั่น เพราะผมไม่มีไม้กันกล้องครับ โทรศัพท์ครับผม ไม่ได้มีกล้องอะไร ไม่ได้มีกล้องถ่ายวิดีโอ ไม่ได้ เตรียมอะไรมาครับผม ก็ ลาทุกคนไปด้วยภาพนี้ครับ สวัสดีครับ